สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดี กัลยาณมิตรทุกท่านนะครับ ใครเข้ามาแล้วนะครับ กดเคาะหัวใจเนาะกดแชร์กันนะครับ มาแล้วนะครับ อาจารย์มาแล้วเนาะใครเข้ามาในไลฟ์แล้วนะครับเคาะจอเคาะใจแล้วกดแชร์ไลฟ์นี้ไปนะครับ ใครที่เข้ามาไม่ทันนะครับ เดี๋ยวไปดูในช่องแดงนะครับช่องแดงนะครับ ชื่อช่องว่าอจุด Wimutti นะครับ เดี๋ยวอาจารย์จะ อัพ คลิปอันนี้นะครับ ที่อาจารย์ไลฟ์เนาะลงในช่องแดงนะครับ ใครเข้ามาแล้วนะครับ กดเคาะจอเคาะใจนะครับ ได้เลยเนาะ สวัสดีทุกคนนะครับ สวัสดีทุกคนนะ ยินดีต้อนรับครับยินดีต้อนรับสู่ไลฟ์แห่งความสุขนะหรือห้องแห่งความสุขนะครับ ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ ใครเข้ามาแล้วกดเคาะจอเคาะใจกดแชร์ไปเลยครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวอาจารย์นะครับจะเปิดคลาสนะครับ Happiness นะครับเนาะ The Power of Happiness นะครับ ครั้งที่2เนาะที่แชงกรีล่าที่เดิมนะครับ แล้วก็ไปลงทะเบียนก่อนเนาะลงชื่อก่อนนะครับ นะเดี๋ยวอาจารย์จะเปิดนะครับ คลาสครั้งที่2นะครับ The Power of Happiness ครั้งที่2นะครับ ให้ทุกคนไปลงทะเบียนก่อนนะครับ ลงชื่อไว้นะครับในแอปเขียวเนาะ อันนี้นะครับที่อาจารย์ปักหมุดไว้นะ ทุกคนไปลงชื่อไว้ก่อนนะครับ ถ้าเกิดมีคนลงทะเบียนเนี่ย เกินครึ่งหนึ่งนะครับ เดี๋ยวอาจารย์ จะไปจองวันและสถานที่เนาะแล้วอาจารย์จะบอกล่วงหน้านะครับ อย่างน้อย1เดือนนะครับ และจะจัดในวันอาทิตย์นะครับ เนาะจัดที่แชงกรีล่าที่เดิมเลยครับ แอดแอปเขียวไปได้เลยนะครับ ทุกคน อันนี้นะครับแอปเขียวนะ @303PCQVP นะครับ แอดไปเลยนะครับ แล้วบอกว่าสนใจ คลาส Happiness นะครับ ที่แชงกรีล่านะ เดี๋ยวแอดมินจะส่งแบบฟอร์มให้กรอกนะครับ ส่ง ไว้นะครับ เพื่อลงชื่อไว้นะครับ เนาะในการที่เรามีชีวิตอยู่ณปัจจุบันนะครับทุกคนการที่เราจะมีชีวิตอยู่เนาะ เราอยู่ ด้วยความสุขนะครับอยู่ด้วยการ เมตตานะครับการให้อภัยเนาะการอ่อนน้อมถ่อมตนนะครับเนาะเมตตาให้อภัยและเสียสละนะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย ชีวิตของเราเนี่ย เมื่อเกิดมาแล้วเนี่ยมัน มีเวลาน้อยเหลือเกินเนาะ มันมีเวลาน้อยเกินไปนะครับ ที่เราจะไปโกรธใครมีเวลาน้อยเกินไปที่เราจะไปไม่ชอบใครเนาะ แล้วก็มีเวลาน้อยเกินไปเนี่ย ที่จะไปทะเลาะกับใครนะครับ แล้วมันก็มีเวลาน้อยเหลือเกินที่จะมานั่งคิดแต่สิ่งที่ไม่ดีนะครับแล้วก็นั่งดูแต่สิ่งอะไรที่ไม่ดีเนาะ มันมีเวลาน้อยเหลือเกินครับใช้ชีวิตที่เหลือนะครับด้วยความเมตตาเนาะด้วยการให้อภัยนะครับด้วยการเสียสละเนาะ การให้ก็คือเป็นการให้นะครับให้รอยยิ้มก็ได้เนาะให้คำพูด ให้สิ่งดีๆนะครับให้ความรักที่มีเมตตาเนี่ยรักที่แบบ ไม่ต้องการอะไรตอบแทนนะครับ ให้แบบนั้นเนาะ อยู่กับปัจจุบันนะครับอาจารย์จะพูดเสมอนะครับว่าความทุกข์เนี่ยไม่สามารถนะมีชีวิตอยู่ได้นะครับในปัจจุบัน เนาะตอนนี้ทุกคนนะครับทุกคนลองหายใจเนาะ ทุกคนลองหายใจนะทำตามอาจารย์นะครับรู้สึกตัวสบายๆแล้วหายใจเข้านะครับเบาๆยาวๆครับสบายๆสัก3รอบพร้อมกันนะครับ อีกรอบนึงครับหายใจเข้านะครับเบาๆยาวๆสบายๆ1รอบครับ หายใจออก ทุกคนนะครับตั้งจิตนะตั้งจิตแผ่เมตตาพร้อมกันนะครับ ตั้งจิตนะครับแผ่เมตตานะไปสู่ทิศที่1ทิศที่2ทิศที่3ทิศที่4แผ่ไปตลอดโลกทั้งปวงนะครับทั้งเบื้องบนเบื้องหน้าและเบื้องล่างนะแผ่ไปตลอดนะครับด้วยจิตที่มีเมตตาใหญ่หลวงไม่มีประมาณหาที่สุดไม่ได้ไปสู่โลกทั้งปวงสาธุ ตอนนี้นะครับทุกคนบอกหน่อยตอนนี้ทุกคนรู้สึกยังไงบ้างครับพิมพ์บอกอาจารย์หน่อยครับ ตอนนี้ทุกคนรู้สึกยังไงบ้างครับพิมพ์บอกอาจารย์หน่อย เนาะ ที่เราหายใจเนี่ยครับหายใจเบาๆยาวๆสบายๆนะสักหนึ่งรอบ แล้วก็ปล่อยเลยครับ แล้วก็ปล่อยสบายๆนะถ้าเกิดใครรู้สึกเบารู้สึกสบายแล้วนะครับลองรีแลกซ์ร่างกายนะลองขยับร่างกายนะครับ ขยับร่างกายขยับซ้ายขยับขวารีแลกซ์ร่างกายนะครับ ลองขยับร่างกายยืดเหยียดร่างกายดูครับ ขยับร่างกายยืดเหยียดร่างกายดูนะว่าความเบาสบายยังอยู่ไหม ขยับร่างกายนะครับ ทำอย่างนี้บ่อยๆเนาะทำตามที่อาจารย์บอกบ่อยๆนะครับ ตื่นเช้ามาเนี่ยตื่นเช้ามาแล้วเอาเลยนะครับหายใจสบายๆ แค่นี้เนาะแล้วก็ดูเช็คดูทีเอ้ยความเบาสบายยังอยู่ไหม ตอนเที่ยงก็เหมือนกันนะครับ ตอนเที่ยงเราก็ตื่นมาปุ๊บใช่ไหมตื่นมารู้สึกตัวเฮ้ยตอนเที่ยงแล้วใช่ไหมครับ หายใจสบายๆหายใจเข้านะครับเบาๆเนาะเบาๆสบายๆ แล้วก็รีเช็คทีเอ้ยข้างในยังสบายอยู่ไหมเนาะข้างในยังสบายอยู่ไหมตอนเย็นก็เหมือนกันนะตอนเย็นก็หายใจสบายๆนะครับ แล้วลองเช็คดูนะว่าความสบายยังอยู่ไหมแล้วก็เช็คนะครับว่าความสบายนั้นนะมันมีความคิดอยู่ไหม ตอนนี้มันมีความคิดอยู่ไหมตอนนี้เรามีความคิดอยู่ไหมหรือความคิดมันหายไปเลย เนาะตอนนี้มีความโลภมีความโกรธมีความหลงไหมมีไหม ลองเช็คดูนะครับ ลอง recheck กับตัวเองดูถ้าไม่มีนะครับก็ recheck ดูแล้วลองเช็คดูนะครับว่ามีความอยากไหม ตอนนี้มีตัณหาหรือความอยากลอง recheck ดูนะ ไม่มีนะพอไม่มีนะเราก็ไปใช้ชีวิตปกตินะครับ ก่อนนอนเหมือนกันก่อนนอนก็ทำอะไรเนาะหายใจ สบายๆอย่างเงี้ย อย่างนี้นะครับใช้ชีวิตเนาะใช้ชีวิตอย่างสมมุตินะครับแต่ใจเป็น Wimutti เนาะ ข้างในไม่มีอะไรข้างในเนี่ย ไร้ตัวไร้ตนนะครับเนาะข้างในที่มันสบายๆเนี่ยอยู่เหนือความสุขอยู่เหนือความทุกข์อยู่เหนือความคิดนะครับเมื่อเราได้ความสบายแล้วเนี่ยเราจะเห็นการทำงานของความคิด เนาะเห็นเฮ้ยความคิดมันทำงานเมื่อเราเห็นสิ่งใดสิ่งหนึ่งทำงานเห็นไหมเท่ากับสิ่งนั้นไม่ใช่เราเนาะ ใช่ไหมครับมันเป็นเพียงธรรมชาติอ่ะ มันเป็นเหมือนแบบพระอาทิตย์ขึ้นพระอาทิตย์ตกใช่ไหมฝนตกฝนหยุดเนี่ยครับมันเป็นธรรมชาติแหละใช่ป่ะความคิดเหมือนกันนะครับความคิดเกิดขึ้นมาเองตามธรรมชาติ ความคิดนะครับเกิดขึ้นมาเองตามธรรมชาติ สิ่งต่างๆตามธรรมชาติเนาะความคิดความจำได้หมายรู้ความรู้สึกอารมณ์นะครับร่างกายเนี่ยมันเป็นธรรมชาตินะครับ เป็นธรรมชาติของสมมุตินะครับ เนาะแต่ เราเนี่ยมีความเห็นผิดนะครับที่พระพุทธเจ้าบอกว่าเรามีอวิชชาอวิชชาว่าอะไร อวิชชาว่าเราอ่ะมายึดรูปเนี่ยหรือร่างกายเนี่ยว่าเป็นเรานะครับ คิดดูดีๆนะร่างกายนี้นะครับ เขาไม่เคยบอกว่าเป็นเราใช่ไหม เรามาตั้งสมมุติให้เองว่าฉันชื่อนี้ชื่อนั้นใช่ไหมครับ ความรู้สึกเหมือนกันเนี่ยเขาเกิดขึ้นมาเนี่ยเพียงเพื่อดับไปนะครับความคิดเหมือนกันใช่ไหม ความคิดเนี่ยครับ มันเป็นเพียงธรรมชาติที่เกิดขึ้น มีความคิดไหนไหม ที่มีเกิดขึ้นมาแล้วบอกเฮ้ยนี่ความคิดฉัน เราไปยึดความคิดนั้นเข้ามาเองนะว่าเป็นความคิดของเรานะครับ ความรู้เหมือนกันนะสิ่งนี้ครับทั้งหมดเนี่ย เราธรรมชาติทั้งหมดนะครับมันคือสมมุติ เมื่อเราเห็นสมมุติแล้วเนี่ยมันก็ไปสู่ Wimutti แค่นั้นเองครับ ในสิ่งนี้เนาะ คำว่าธรรมะธรรมชาติเนี่ยมันคือเรื่องตัวเรานี่แหละมันไม่ใช่เรื่องของใครเลยนะครับมันคือเรื่องเรานี่แหละใช่ไหมมันคือเรื่องของเรา มันคือเรื่องของเรานะครับ มันคือเรื่องของเราที่เราต้องเรียนรู้ว่าไอ้ที่คิดว่าเป็นเราเนี่ยจริงๆแล้วมันไม่ใช่เรานะ โดยการทำไงเนี่ยตื่นมานะครับตอนเช้าๆหายใจสบายๆ แล้วลองเช็คดูให้ความสบายอยู่ไหมพอความสบายอยู่ออกไปใช้ชีวิตนะครับรีแลกซ์นะใช้ชีวิตอย่างสมมุตินะครับแต่ใจเป็นมุติ relax เลย relax ตอนเที่ยงนะครับตอนเที่ยงก็หายใจสบายๆอะไรเช็คว่าข้างในยังสบายอยู่ไหม เนี่ยครับใช้ชีวิตด้วยใจข้างในที่ไม่ยึดติดอะไรเนาะ มีความเบามีความสบายอยู่เหนือสุขอยู่เหนือทุกข์อยู่เหนือความคิดนะครับ มีความคิดเกิดขึ้นมานะครับก็เห็นเนาะเห็นเป็นธรรมชาตินะครับเหมือนว่าฝนที่มันตกเนี่ยมันก็เหมือนความคิดที่มันเกิดขึ้นนะครับ อาจารย์คะทำยังไง จิตไม่ฟุ้งซ่านมีสติตลอดเนี่ยครับลองดูนะครับตอนนี้ ลองทำตามที่อาจารย์บอกครับทำเลยนะ หายใจนะครับเข้า เบาๆนะครับยาวๆสักหนึ่งรอบ หายใจออกแล้วก็รีแลกซ์เลยครับแล้วบอกเลยว่าความฟุ้งซ่านหายหรือยังครับ พอเห็นหน้าอาจารย์แล้วความโล่งก็มาเยือนแล้วค่ะอาจารย์มีพลัง ส่งมา ทำการบ้านตามอาจารย์ตลอดโอ้สุดยอดมากครับคุณจอยเนาะสุดยอดมากครับ เนาะ เดี๋ยวใครเข้ามาไม่ทันนะครับไปติดตามผมจะอัพคลิปนี้ลงช่องแดงเนาะไปติดตามช่องแดงได้เลยนะครับที่อ.Wimutti นะครับชื่อเดียวกันเนาะเดี๋ยวผมจะอัพคลิปนี้ลงช่องแดงนะครับ หายใจสบายๆครับหายใจเข้าเนี่ยหายใจเข้าเลย เบาๆนะหายใจเข้าเบาๆสบายๆถ้าลองดีเช็คดูซิมันเบายังสบายหรือยังไอความฟุ้งซ่านหายไปหรือยังเนาะทำอย่างนี้ครับตอนเช้าตอนเที่ยงตอนเย็นเนาะ สบายๆชิลๆนะครับเห็นไหม กุญแจแห่งความสำเร็จนะครับคือความสุขนี่แหละความสุขความสบายในปัจจุบันเนาะบางทีคนเราลองสังเกตไหมครับบางทีเราไปเที่ยวพักผ่อนต่างจังหวัด ที่ธรรมชาติอากาศดีๆอ่ะเรานั่งอยู่เฉยๆเนาะแต่ทำไมมันรู้สึกมีความสุขรู้สึกสงบจัง อันนั้นแหละครับมันเป็นความสุขที่แท้จริงเนาะเป็นความสุขที่แท้จริงหรือที่พระเจ้าเรียกว่านิพพานนะครับคือมันไม่มีอะไร มันเป็นความสุขเป็นความสงบเป็นความระงับเป็นความประณีตนะครับสิ้นนิพพานนะครับ เห็นไหม ไม่ใช่นะครับสิ้นตัณหาก็นิพพานเนาะเห็นไหมครับแค่นี้เลยเนาะสิ้นตัณหาก็นิพพานดูในปัจจุบันเลยนะครับ ปัจจุบันตอนนี้เรายังมีความ ที่มันไร้ตัวตนนะครับมันเบาสบายหายใจหายใจแล้วรีเช็คเลย หายใจเข้านะครับเบาๆแล้วรีเช็คดูข้างในตอนนี้มันมีอะไรไหมมันเบาสบายไม่มีความคิดนะครับ เนาะ <laughs> ได้เลยครับได้เลยใครมาไม่ทันนะครับเดี๋ยวไปดู ได้ที่ช่องแดงนะครับช่องแดงก็ชื่อเดียวกันนะเดี๋ยวอาจารย์จะอัพลงนะครับ ปลายทางที่ว่างเปล่าใช่นะฉันเดินทางนะครับมาสุดหนทางนะเพื่อจะพบกับความว่างเปล่าจริงๆครับ สุดท้ายแล้วเนี่ย อาจารย์อยากจะบอกกับทุกคนนะด้วยใจจริงนะครับว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย มันไม่มีอะไรเลยนะครับที่เราจะยึดถือได้เนี่ย เป็นของเราเป็นเรานะครับ อาจารย์อยากให้ทุกคนนะครับอยู่ด้วยความเมตตาเนาะ ความเสียสละ การให้อภัยนะครับและการอ่อนน้อมถ่อมตนนะครับ ใช้ชีวิตที่เหลือเนี่ยด้วยการให้นะครับให้อะไรก็ได้ ให้รอยยิ้มให้คำพูดที่ดีให้อภัยนะครับ ให้ไปเถอะครับเพราะว่า สุดท้ายแล้วเนี่ยเมื่อเราถึงปลายทางที่มัน ไม่มีความเกิดไม่มีความตายมันไม่มีอะไรเลยครับเราจะเห็นแต่ความ เมตตาที่มีประมาณนะครับเราจะเห็นแต่ความเมตตาที่ไม่มีประมาณและการให้อภัย และการรักทุกๆคนนะครับการเมตตาเนาะ เพราะว่า เราจะชนะอะไรไปนะครับสุดท้ายเราไม่ได้อะไรหรอกเนาะ แต่เรายิ่งให้นะครับ ให้คำพูดดีๆให้รอยยิ้มนะครับ ให้อภัยให้สิ่งดีๆแก่กันนะครับ เรายิ่งมีความสุขเนาะ หัวข้อนี้ครับก็ดีเนาะ คนที่เป็นผู้ให้นะครับมีความสุขเสมอจำไว้เลยจริงไหมอะ จริงไหมตอนที่ทุกคนนะครับได้ให้อะไรกับคนอื่น ใจเรานี่อิ่ม เบิกบานแจ่มใสร่าเริงใช่ไหมครับ เนี่ยนะครับคือการเป็นผู้ให้เนาะ ให้ไปเถอะครับเราทำอะไรได้เนี่ยไม่ว่าเราชอบอะไรเนาะเราชอบ ให้คำพูดที่มีเมตตาให้รอยยิ้มนะให้เสียงหัวเราะให้อะไรก็ได้ให้ออกมาจากใจอ่ะ ให้โดยที่ไม่หวังผลตอบแทนนะครับ เห็นไหมมันเป็นการให้ที่ยิ่งใหญ่นะการให้ตอนนั้นนะมันคือการจาคะเสียสละนะครับพุทธเจ้าบอกว่าการให้ที่มันไม่หวังผลตอบแทนนะตอนนั้นนะครับใจคุณเป็นนิพพานแล้วนะเพราะอะไรอ่ะ ใจมันไม่ยึดติดกับอะไรเลยสังเกตไหม หรือใครก็ได้นะครับลองไปให้อาหารปลาดู ลองให้อาหารปลาดูเป็นไงใจมันเป็นไงใจข้างในสังเกตสิใจมันไม่มีอะไรเลย ใจมันไม่ยึดติดถึงสิ่งใดเลยเนาะเห็นไหมให้อาหารปลามันก็ไม่คิดว่าเฮ้ยปลามันจะมาตอบแทนบุญคุณเราได้ให้แบบนั้นนะครับ ไม่ว่าเราจะให้อะไรกับใคร ให้คำพูดที่ดีกับเขานะก็ไม่ต้องหวังนะครับว่าเขาจะพูดดีกับเรา ให้คำพูดไป ให้รอยยิ้มไปเนาะให้อภัยให้ตอบแทนให้ไปเถอะครับ ไม่ต้องหวังการตอบแทนนะครับ เพราะว่าคุณเนี่ยได้นิพพานณปัจจุบันนั้นนะครับ การให้ที่ ไม่ยึดติดอะไรนะครับอันนั้นแหละมันคือใจที่เป็นนิพพานนะ หรือหายใจก็ได้ครับตอนนี้นะครับทุกคนลองทำตามอาจารย์นะ ทุกคนนะครับลองหายใจนะครับเข้า เบาๆนะครับ สบายๆยาวๆนะครับสัก3รอบพร้อมกันนะ อีกรอบหนึ่งครับหายใจเข้านะครับเบาๆสบายๆ แล้วบอกอาจารย์หน่อยนะครับตอนนี้ทุกคนรู้สึกยังไงบ้าง บอกอาจารย์หน่อยตอนนี้ทุกคนรู้สึกยังไงบ้างครับ ใครรู้สึกเบาสบายนิ่งโล่งว่างสงบ บ้างครับ พิมพ์บอกอาจารย์หน่อยครับ สบายเห็นไหม ให้ลองสังเกตดูนะครับในความสบายตอนนี้ มีความคิดอยู่ไหม หัวใจฟูมากนิ่ง ลองสังเกตดูนะแล้วพี่บอกอาจารย์นะครับว่า ในความสบายตอนนี้ มีความคิดอยู่ไหมครับ สังเกตดูข้างในเลยนะไม่ต้องใช้ความคิดนะครับดูเฉยๆ เบาสบายเหมือนไม้ลอยน้ำนี่ เนาะ โล่งเบาสงบ ไปดูต่อนะครับว่าพอเราเนี่ยเบาสงบ ระงับปานีตแล้วเนี่ยนะครับดูต่อนะว่ามันมีอะไรไหม ไปดูว่ามันมีความคิดไหม ในนั้นมันมีความคิดไหม ในนั้นมันมี สิ่งที่เกิดที่ดับไหมและในนั้นมันมีตัวตน อยู่ไหม มีอะไรอยู่ไหมครับ เนาะอันนี้คือสัจจะความจริงนะครับ ที่ทุกคนเนี่ยเห็นได้นะครับ แค่หายใจเนาะหายใจแล้วเห็น สิ่งนี้นะครับ สิ่งนี้ที่อาจารย์จะเรียกนะว่ามันเป็นความสุขที่แท้จริงนะครับ หรือพระพุทธเจ้าเรียกว่านิพพานเนี่ยในการที่จะถึงนะครับ เราอะเข้าใจผิดนะในการที่จะได้อะไรมาใช่ป่ะเราถูกปลูกฝังมาตลอดว่าทำไงต้องทำเข้าไปเพื่อจะได้ใช่ป่ะเนี่ยต้องพยายามเข้าไปพยายามเข้าไปนะครับอันนั้นนะมันเป็นสิ่งทางโลกนะครับ มันเป็นสิ่งทางโลกที่อยากได้อะไรก็ต้องเก็บตังค์ได้นะครับเพราะอะไรเพราะว่ามันไม่ใช่ของเราไงเราต้อง มีความทะเยอทะยานเพื่อจะ เก็บตังค์ซื้อสิ่งใดที่มันเป็นของภายนอกมานะครับ แต่พระเจ้าบอกว่าสิ่งนี้นิพพานนะครับ เป็นสมบัติของทุกคน คือเราอ่ะมีอยู่แล้วนะครับ หน้าที่ของเราแค่อะไร แค่ปล่อยวางครับไม่ต้องทำอะไรนะตอนนี้ทุกคน รู้สึกตัวครับรู้สึกตัวตามอาจารย์ รู้สึกตัวนี่รู้สึกตัวนะครับ แล้วก็หายใจเบาๆนะครับ สักหนึ่งรอบนะ เบาๆยาวๆ แล้วก็ปล่อยวางครับ แล้วก็ปล่อยวาง แล้วตอบอาจารย์ครับ สุดท้ายมันมีอะไรไหม สุดท้ายแล้วก็ไม่มีอะไรใช่ไหมคะอาจารย์ถูกต้องครับทำไมทุกคนรู้เหมือนกันนะ สุดท้ายแล้วสิ่งทุกอย่างมันเป็นแค่สมมุตินะครับ ที่เรามาหลงยึดติดนะ พุทธเจ้าเรียกว่าเรามีอวิชชาความไม่รู้นะครับ สุดท้ายเรามาหลงยึดติดสมมุติ ที่มันไม่ใช่เรานะครับนี่แหละคือธรรมะนะ นี่แหละคือธรรมะที่เรามาเรียนรู้กันนะครับ เรียนรู้ว่ามันไม่ใช่เรา เรียนรู้เฮ้ยความคิดเนี่ย มันก็ไม่ใช่เรา ร่างกายเนี่ยเห็นปะมันเป็นเพียงธรรมชาตินะครับ เหมือนแสงอาทิตย์อะ ที่พระอาทิตย์ขึ้นพระอาทิตย์ตกมันแค่นั้นเอง ใช่ไหม เนาะเหมือนฝนนะครับที่ตกขึ้นมาแล้วก็หยุดร่างกายเราเหมือนกัน เกิดขึ้นมาแป๊บหนึ่งใช่ปะเดี๋ยวก็หายไปละ ก่อนหน้านี้เนาะ100 ปีที่แล้วก็ไม่มีเราอีก100 ปีที่แล้วอีก100 ปีข้างหน้า ก็ไม่มีเราเหมือนกัน เห็นไหมครับ มันเป็นเพียงธรรมชาติแค่เกิดขึ้นมาแวบหนึ่งเนาะแล้วเราก็ไปยึดมั่นถือมั่นว่าฝนของฉันใช่ไหมแดดของฉันอย่างเงี้ยเหมือนกันครับเราไปยึดมั่นถือมั่นว่าร่างกายฉันความคิดฉันอารมณ์ฉันคำพูดฉันของฉัน เราไปยึดมั่นถือมั่นตรงนั้นหมดเลยนะครับแต่การที่จะเข้าถึงนะทำตามที่อาจารย์บอกนะครับตื่นขึ้นมาเนี่ยเอาเลย หายใจนะครับหายใจสบายๆหายใจเข้านะครับเบาๆสบายๆสักหนึ่งรอบ แล้วก็ recheck ดูเฮ้ยความเบาสบายยังอยู่ไหมให้ความเบาสบายเนี่ยความสบายเนี่ยครับมันเป็น auto เป็นอัตโนมัติเนาะ เราก็ออกไปใช้ชีวิตนะครับตอนเที่ยงก็มาเลยหายใจนะครับหายใจเข้าสบายๆ เห็นไหมแล้วก็ให้มันเป็นความสบายที่ auto นะครับ ตอนเย็นเหมือนกันนะตอนเย็นก็หายใจ แล้วยังสบายอยู่ไหมก่อนนอนเงี้ยทำเวลาไหนก็ได้นะครับแล้วทำให้ความสบายยังอยู่ไหม ให้เราอยู่เหนือความคิดอยู่เหนือสุขอยู่เหนือทุกข์นะพอมีความคิดมาก็เห็นแหละแต่เราเลือกใช้นะครับเลือกใช้แต่สิ่งที่ดีเนาะ เลือกใช้แต่สิ่งที่ดีนะครับอะไรไม่ดีเนี่ย ไม่ทำตามเขาไม่สนใจนะครับเลือกใช้แต่สิ่งที่ดีเนาะ นะครับใครเข้ามาไม่ทันวันนี้นะครับเดี๋ยวไปดูย้อนหลังได้ในแอปแดงนะเดี๋ยวอาจารย์จะอัพคลิปนี้ลงแอปแดงนะครับ แอปแดงก็ชื่ออ. Wimutti เหมือนกันนะครับ แล้วงาน The Power of Happiness นะครับ ครั้งที่2นะครับจัดที่แชงกรีล่านะครับ add แอปเขียวไว้นะครับแอปนี้เนาะแล้วบอกว่าสนใจงาน Happiness นะครับ แล้วเดี๋ยวแอดมินจะส่งแพลตฟอร์มให้กรอกนะครับ add ไปนะครับใน @303PCQVP นะครับจัดที่แชงกรีล่ากรุงเทพนะครับ เนาะอาหารเนี่ย บุฟเฟ่โรงแรมนะครับอร่อยมากแล้วมีคลิปอาจารย์อัพลงเรียบร้อยแล้วเนาะ ทุกคนจะได้มามีความสุขที่แท้จริงนะครับอาจารย์จัด meeting ครั้งนี้เพื่อการที่ให้ทุกคนเนี่ยมาพูดคุยกันนะแล้วก็ relax ทานอาหารสบายๆนะครับ ความสุขนะอาจารย์พูดเสมอนะครับความสุขที่แท้จริงเนี่ยอยู่กับเราเสมอนะ อยู่กับเราเสมอ อยู่กับเราทุกวินาทีนะครับอยู่กับเราตลอดเวลา นะครับใครมาไม่ทันนะครับไปดูย้อนหลังได้ในแอปแดงนะครับเดี๋ยวอาจารย์จะ อัพย้อนหลังให้นะครับ เดี๋ยวนี้อาจารย์ไปแล้วนะครับทุกคนมีความสุขมากๆนะครับเพราะว่าบุญนะเป็นชื่อแห่งความสุขครับ